โอเค เดี๋ยวเราจะไปซื้อจักรยานกันนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปตั้งแคมป์จะได้ปั่นจักรยานรอบแคมป์หรือใช้จักรยานมาซื้อของนิดหน่อยซื้อฟืนซื้อน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สะดวกสบายดีเนาะเดี๋ยวเราจะไปซื้อจักรยานกันเนาะโอเค สวยงามไหมคะด้านข้าง
Take the interchange on the right. Then, keep right at the fork.
อันนี้อีก อันนี้ถึงแล้วนะคะ อีกร้านหนึ่งนะคะ เรามีตัวช้อยหลายเลือกนะคะ Diving for customer Sure download store ว้าว
I used to sell, as I said to the guys, I used to sell these thirty years ago. thirty fucking years ago. They weren't two hundred bucks. About a hundred and forty.
ที่ล็อกจักรยานนะคะ
So it's a special one to go in here.
อืม มีล็อกอยู่แล้ว ตรงนี้มันจะมีล็อกของมันอยู่แล้วนะคะ นี่วิธีขั้นตอนการต่อนะคะ
Ah, I see what it is.
สามสี่ห้า ดูสิ เราก็จะหั่นให้มันตรงนะคะ หั่นให้มันตรง
Good nice, huh?
ตอนนี้ก็ปรับให้ตรงเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็ปรับให้ตรง ใส่จักรยานได้สามคันนะคะ Three bicycle ยะ เรียบร้อย นี่ค่ะ อ่า ต่อเรียบร้อยนะคะ ยึดติด นะคะ เรียบร้อยค่ะ ใส่ตัวบล็อกอีกเหรอ อ๋อ หลายขั้นตอนจริงๆ
Order, huh? Yeah, you got to do them in order. Mm.
ใส่ตัวล็อกนะคะ
Mm.
ล็อกล้อ เดี๋ยวเราเอาล้อใส่ตรงกลางตรงนี้ เราก็ปิดอันนี้คือยังไม่มีล้อเราก็ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวเอาเอาล้อจักรยานใส่แล้วมันก็จะใส่เข้าล็อกตรงนี้นะคะ เราก็จะยึดตรงนี้หมุนปิดนะคะ อันนี้อันที่สาม ใส่ได้สามคัน อันนี้เราถอดสลักออกนะคะ ถอดสลักออก นี่นะคะ อ่า เราก็เปิดได้ขยับได้นะคะ ง่ายนะคะ ของข้างใน แบบนี้เนาะ เป็นไงคะ ง่ายๆเนาะ ต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปรับจักรยานกันเลยนะคะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปรับจักรยานกันเลยค่ะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ ร้านจักรยานนะคะ นี่เลย ขอเนี่ยค่ะ เซนไซเคิล ร้านจักรยาน ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเลือกกันนะคะ แต่เราก็กำหนดมาแล้วว่าเราจะซื้อรุ่นไหนนะคะ <laughs> อันนี้จักรยานเล็กๆนะคะ ด้านนอกเขาจะมีดีเทลให้เราดูนะคะ มีรายละเอียดให้เราดู มีรุ่นให้เราดูว่าเราจะซื้อรุ่นไหนนะคะ เนี่ยค่ะ สำหรับเด็กนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรารอก่อน รอคิวเข้าไปนะคะ เพราะว่า เขาไม่ให้เราเข้าไปหลายคน เพราะเป็นช่วงโควิดเนาะ เรามาซื้อช่วงโควิด เราก็ต้องรอคิว เดี๋ยวเขาจะ อ่า ออกมาเรียกเราเข้าไปทีละชุดนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปอีกทีนึง
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
ตอนนี้เขากำลังเอาเปลี่ยนเบาะให้เราอยู่นะคะ เปลี่ยนเบาะนั่งจักรยานนะคะ เดี๋ยวเรารอก่อนเนาะ เพราะว่าไปรอข้างในก็กลัวกลัวไวรัสนะคะ เพราะว่าคนมาซื้อออกก็เยอะอยู่ เขาก็เรียงคิวเรียงแถวกันนะคะ ลูกค้ารอคิวเข้า ซื้อจักรยานเนาะ บางคนก็เอามาเปลี่ยน อะไร บางคนก็เปลี่ยนที่เหยียบ บางคนก็เปลี่ยนเบาะนั่งนะคะ แต่อันนี้เราเราเลือกซื้อเสร็จแล้วเมื่อกี้นะคะ เลือกแล้วนะคะ ได้แล้วเนาะ แต่ว่าเบาะมันเล็กเกินไป เวลาปั่นนานไปก็จะเจ็บก้นนะคะ ก็เลยเปลี่ยนเบาะ แต่ตอนนี้เรารอก่อน รอเขาทำเบาะหน่อยนะคะ โอเค มันรอในรถดีกว่าปลอดภัยเนาะ <laughs> เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราค่อยไปเอากันนะคะ
That's their bikes, I think.
โอเค เขาเอาจักรยานมาส่งแล้ว เรียบร้อย ว้าว สวยงาม ได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูจักรยานกันดีกว่า ชึบชึบ
Garbage.
จักรยานขึ้นนะคะ
Well, you have to get your phone thing on there now that you've claimed it.
เรียบร้อย ฮะ
Yeah, <laughs> well, I knew you were gonna lose that battle.
<laughs>
I knew that was gonna happen.
<laughs> You want me to give you a hand putting them on?
Uh, I think that one's gonna be the tricky one, right? Is it this thing?
Yeah. But and these are designed to kind of lock into each other, so
Right, yeah, yeah.
and then if you want to,
This one's
yeah, that's probably,
onto, onto the next one.
yeah, I probably leave it right there. I know it's curved, but I give you a couple tubes if you want to use, or if you have bungee cords to pick up,
You, you know what I would, I would use?
you know.
This
เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> เรียบร้อยนะคะ จักรยานใหม่ ตั้งสองคันเลยนะคะ เรียบร้อยเราเตรียมไปตั้งแคมป์กันเลยดีกว่าค่ะนะคะ ตอนนี้เราซื้อเสร็จแล้วเราจะกลับอันนี้ข้างหลังโกดังนะคะ อ่า หลังโกดัง เรียบร้อยเราก็กลับกันเลยไปตั้งแคมป์กันดีกว่านะคะ